นี่คือหอยเชอรี่ทองครับผม
ครับสวัสดีครับ เอาสิพามาเบิ่งอ่าหอยเชอรี่ทองนะครับ ที่เฮา เอาพ่อแม่พันธุ์มานะครับหนึ่งกิโลนะครับ มาทดลองเลี้ยงใน อ่าทดลองเลี้ยงในกระมังในถังของเฮาไปก่อนนะครับ ค่อยแพร่ขยายพันธุ์ลงบ่อลงหยังไปเลยครับ อ่า ตอนนี้เฮาก็เอาอาหารธรรมชาติมาให้มันนะครับที่มักครับ พวกใบบักฮุ่งนะครับ นะครับ แล้วก็พวกก้านกล้วยนะครับ ก้านกล้วยอ่อนๆนี่เพิ่นมัก นี่ก็อีก อาหารธรรมชาติ แต่ว่าถ้าเป็นหัวอาหารครับ แนะนำอาหารกุ้งนะครับ อาหารกุ้ง ให้อาทิตย์ละเทื่อครับ อาทิตย์ละวงหนึ่งช้อนโต๊ะ เชอรี่หน้านะครับ ผมเอามาเพาะไว้ ตอนนี้ก็ เริ่มเพาะออก เริ่มออกลูกออกหลานแล้วครับ เชอรี่หน้าเฮา